ถ้าตัดเรื่องไม้ไปนะครับ ก็จะราคาประมาณ
รอก่อนยืนก่อนยืนตรงนั้นแหละ
ใช้เชือกอย่างเดียวก็ประมาณ 2,000 ครับ 2,300 โดยประมาณ
โอเคตบมือ เชือกสามเส้นมันแทงเฉพาะเชือกแต่นอกนั้นไม่มีอะไรเลยอันนี้ ถ้าไปอยู่ตามบ้านหรือตาม ที่ไม่มีต้นไม้สองต้นจะทำสะพานลิงยังไงเอาโดยไม่เป็นต้นเดียวๆอย่างเงี้ยไม่มีง่ามอย่างนี้เลย ใส่เอได้ไหม เอาเอตั้งได้ไหม ได้นะครับถ้าเอาต้นไม้สองต้นเป็นสมอซะจบเลยก็ได้สะพานลิงหนึ่งต้นหนึ่งตัวนะครับวิธีการคือระยะความกว้างของสะพานเนี่ยจากเส้นล่างถึงสองเส้นบนเนี่ย เอายืนครับยืนสองยืนเนี่ยให้อยู่ในรักแร้ของคนที่ ประมาณ คือถ้าสูงมากถ้าต่ำมากถ้าต่ำคนสูงจะเดินอย่างนี้เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคนสูงก็เดินให้อยู่ประมาณนี้อยู่ในช่วงรักแร้ นะครับ ไม่งั้นก็ถ้าโหนมากก็ไม่ได้เพราะว่าต้องให้อยู่เนี่ยเวลาตกลงมาแขนมันก็จะอยู่ด้วยนะครับคนเรามันจะเวลากลัวว่ามันจะหนีบ ลองเดินลองเดิน ตบมือ
ดาดาดันดาดาดันตันดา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 ดัน
เอาดู ที่เขาบอกเงื่อนปากกระสอบมันจะเหมือนกับตะกรุดเบ็ดแต่มันไม่ใช่ตะกรุดเบ็ดนะครับนะ ปากกระสอบอย่างนี้ นะครับ ตัวปากกระสอบตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเนี้ยจะถูกทับด้วยเส้นนู้น กดยังไงยังไงก็ไม่รูดนะครับ ลื้อง่าย ง่ายกว่าตะกรุดเบ็ดตะกรุดเบ็ดยิ่งดึงยิ่งแน่นแต่นี่พอคลายปุ๊บดึงตัวนี้ออกจบเลยรูดได้ งานบุกเบิก หลักการคือแก้ง่ายนะครับ สร้างได้เร็วแก้ง่ายอ่ะ เต้นลอยฟ้ากลับครับที่ชมดีให้กับอยู่
นเรศวร
นเรศวรแหละครับ
พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย โปรดกล่าวตามข้าพเจ้าด้วยคำว่า เข้าท่าแท้นอ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เขาท่าเด้อเนาะ สั้นเด้
หน้าตาให้เลย
ว้าวว้าว
ว่า